สวัสดีครับผมวันนี้ ดี ไอ วาย ปั๊ม เอคอมของตู้เย็นนะครับ ผมมาทำปั๊มลมนะครับตอนนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผมนะ นะครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผมอ่า ไอตัวดำๆเขาเรียก selector switch นะครับผมไอตัวเขียวคือปุ่มสตาร์ทนะครับผมนะ ครับอันว่าเสร็จนะครับผมไม่รั่วอะไรนะครับผมนะ นี่ทำการ test นะครับ เสียงเงียบมากนะครับ ตอนนี้ได้สองบาร์แล้วครับผมนะครับ จะได้สองบาร์แล้วนะครับผมนะ เราใช้สายแก๊สนะครับผมตัวนี้ ต่อแต่ยังไม่มีเข็มขัดรัดสายนะผมนะ นะครับผมนะ ท่านใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม นะครับ อันนี้ ดี ไอ วาย ปั๊มลมเพื่อเติมไว้เติมลมมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ก็ได้นะครับผมจักรยานรถยนต์ได้หมดนะครับ นะครับผมเสียงเสียงเงียบมาก เสียงเงียบมากนะครับผมนะครับ ท่านใดว่ามีประโยชน์ต่อท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แชร์กันไปเยอะนะครับ ผม ดี ไอ วาย ถูกต้องนะครับผมนะ ใช้สายคอนะครับผม มี pressure นะครับผมเรามี pressure ด้วยนะครับผม สาย main plug เป็น สองจุดห้า นะครับผมนะ นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะปิดสวิตช์ออกก่อนนะครับผม ปิดสวิตช์ อ่าเสียงเขาจะดับไป ทีนี้ทำการเปิดลมนะครับ อันนี้เปิดลมให้ดูนะครับผมสองบาร์แรงแค่ไหนอ่านะดูนะครับ นี่สายแก๊สนะครับ เปิดลมนะครับ นี่มีวาล์วเปิดลม อ่าทำเป็นวาล์วเปิดลมเปิดลมก่อนนะครับผม อ่าจะให้ดูนะแรงแค่ไหนนะครับผม อ่าแรงเลยนะครับ อ่าแรงเลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม อ่าโอเคนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผมงานช่างทั่วไปงานเพื่อความรู้นะครับผมจะเราเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปใหม่ๆนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม